สวัสดีครับเพื่อนๆ มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ เราจะพาทุกคนมาที่พัทยา พอเรามาถึงพัทยาปุ๊บ เราก็ต้องมาหาร้านอาหารอร่อยๆกินกัน ร้านที่เรากำลังจะไปนี้ก็อยู่ติดกับชายทะเล ถึงแล้วครับ นี่ก็คือร้านมุมอร่อยสาขานาเกลือ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อน ที่จอดรถของทางร้านเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามประตูทางเข้า ที่จอดก็จะมีอยู่หลายที่พอสมควร ตอนนี้เราก็จอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปทางด้านในร้านกัน พอเราเดินผ่านมาทางด้านใน อลังการมาก ข้างในกว้าง ที่นั่งทานอาหารอยู่ติดชายทะเลเป็นแนวยาวตลอด
อ่ะ มีเมนูแนะนำอะไรบ้าง รู้ไหม
ดูห้าดาวด้วย
อ่ะไม่เป็นไร อ๋อ นี่คือเมนูแนะนำคือพวกนี้เหรอ อ๋อ ไม่มีอะไรแนะนำพิเศษเหรอ อ๋อ ดูประเภทที่เป็น5ดาว อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ดูเอง5ดาว
เรามาดูเมนูเองดีกว่า ว่ามีอะไรที่น่ากินบ้าง
เมนูมีหลายอย่างเหมือนกัน เขาให้ดูเมนูที่เป็น5ดาว
รูปเล่มเมนูเขาก็ดูสวยดี มีต้มยำ มีหอยจ้อ มีปลาทอด แล้วก็หน้านี้จะเป็นอะไร มีพวกผัดเผ็ดต่างๆ ผัดฉ่า ประเภทกุ้ง ต่างๆ ประเภท นี่ก็เป็นกุ้ง กุ้งก็มีอยู่หลากหลาย พอสมควรหลากหลายราคา อันนี้ก็จะเป็นกั้ง อันนี้ก็จะเป็นพวกหอย หอยเชลล์ หอยนางรม ด้านนี้ก็เป็นพวกปูต่างๆ ปูต่างๆ นี่ก็ดูบางทีก็ดูตามน้ำหนัก อันนี้ก็จะเป็นพวกปลาหมึก ไข่ย่าง มีน้ำพริก มีข้าวผัด มีผลไม้ของหวาน
นี่ก็จะเป็นรายการอาหารที่เราสั่ง นี่ปลากระพงราดน้ำปลา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้าน วิวตอน6 โมงเย็น
ตอนนี้อาหารก็เริ่มมาเสิร์ฟแล้ว ปลากระพงทอดน้ำปลา
อันนี้ยำอะไรนะ
ยำมหาสมุทร
อันนี้คือยำมหาสมุทร ส่วนอันนี้ก็เป็นกะหล่ำ
ทอดน้ำปลา
กะหล่ำมันดำไปหน่อยไหมเนี่ย
ว้าว น่ากิน
ตอนนี้เรามีนางแบบมาช่วยกิน2คน จะกินหมดไหมเนี่ย มื้อนี้
อาหารทะเลแต่ละจานดูน่ากินมากเลย นี่ก็จะเป็นกุ้งกับหอย ธรรมดาเราไม่ค่อยชอบกินอาหารทะเลนะ
อันนี้ทะเลผัดผงกะหรี่
รถตัวเองก็จะไม่ไหว ไปบน
ไปเครื่องแล้วไปเช่ารถที่โน่นเอาน้องภูมิ
เออไม่ตอนแรกอะ เบอร์อยู่
นี่ทะเลผัดผงกะหรี่จริงๆก็โอเคนะ ดูมันดำไปนิดนึงเนาะ
มันไม่
หรือ <laughs> หรือว่าสูตรเขาเป็นแบบนี้
ไม่ แล้วมีกลิ่นสโมกกิ้งผัดกระทะแบบ
<laughs> ลองชิมดู จริงๆกะหล่ำก็ใช้ได้นะ เห็นสีอย่างนี้ก็
เปล่ามันบอกความจริงมาก
อันนี้มันมีอะไรนะ มีไข่ปลาเรียวเซียวด้วยเหรอ
เดียว
ตอนนี้เรากินผ่านไปครึ่งทางแล้ว หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว อ๋อบรรยากาศตอนกลางคืน
ตอนแรกไม่คิดว่าจะทานกันหมด ในที่สุดก็เกลี้ยงทุกจาน เบ็ดเสร็จมื้อนี้เราก็จ่ายไปเพียง 1,600 กว่าบาท ไม่มี service charge ไม่มี VAT ก่อนที่จะจบคลิปเรามาดูบรรยากาศที่ร้านมุมอร่อยในตอนเย็นกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชม ขอบคุณครับ